สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตโปรอินเทอร์เน็ตฟรีของเครือข่าย TrueMove H นะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ 6 ตัว ผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบเลยนะครับ หวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ อาจจะมีตัวที่ใช้ point แรกด้วยนะครับผม แต่ละตัวก็มีเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดไว้ให้นะครับผมกับทุกคนตรงนี้นั่นเองนะครับ สามารถนะครับผมรับชมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรหัสเน็ตตัวแรกกันนะครับผม สำหรับตัวแรกนะครับ กดดอกจัน 878 ดอกจัน 0973 สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับ สามารถเล่น Facebook นะครับผมเล่น LINE ได้อยู่ที่ 1 วันนะครับ หรือว่าโซเชียลทั่วไปนะครับ ที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะครับ ก็นะครับผมสามารถกดสมัครกันได้เลยสำหรับใครที่สนใจตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 2 กันบ้างนะ สำหรับตัวที่ 2 กดดอกจัน 878 ดอกจัน 0974 สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตที่เราจะได้ก็คือ 320 MB นะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับทุกคน ลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 3 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 3 กดดอกจัน 878 ดอกจัน 0976 สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตที่เราจะได้ก็คือ 10 MB นะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดที่สำคัญนะครับ เล่นได้ทุกแอปเลยนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ แต่ว่าให้จำนวนอินเทอร์เน็ตมาแค่ 10 MB นะครับ อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 4 กันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่ 4 นะครับ ทุกคนก็กดดอกจันนะครับผม 878 ดอกจัน 2849 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ต 100 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เน็ตจำนวนน้อยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้อย่างประหยัดเอาละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 5 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 5 กดดอกจัน 900 ดอกจัน 7164 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ 10 กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับ พร้อมโทรฟรีทุกเครือข่าย 100 นาทีนะครับ ทุกคนลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 6 ตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายกดดอกจัน 878 ดอกจัน 829 957 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้นะครับผมก็คืออยู่ที่ 100 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับผม ลองกดสมัครกันดูได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนั่นเอง แล้วสำหรับใครที่สนใจรับอินเทอร์เน็ตนะครับผมในแอปของ TrueMove H นะครับสามารถนะครับผมมากดรับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับอยู่ในแอปของ True ID นะครับทุกคนเราจะได้รับอินเทอร์เน็ตนะครับผมอยู่ที่2กิกใช้งานได้1วันนะครับฟรีนะครับทุกคนได้ทั้ง True และ dtac เลยนั่นเองนะครับผมลองมากดรับรายละเอียดกันได้นะครับที่สำคัญคือมีหลายโปรมากมายนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนใหม่นะครับ